สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม พบกันเช้านี้นะครับ อยู่ที่ บ้านดอนติ้ว ตำบลกามปู กามปูหรือว่ากามปู <laughs> นะครับอำเภอพยัคฆภูมิวิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็น สวนป่านะครับ แล้วก็มีการทำนาแบบผสมผสานนะครับ ก็มี ต้นไม้ นะครับ ไม้ป่าหลายชนิดหลายอย่างมากเลยนะครับ มีทั้งต้นไม้สักไม้ประดู่และก็ ไม้พยุงนะครับ ไม้ยางนา โอ้ มีทุกอย่างเลยนะครับ ต้นอันนี้ต้นจบกนะครับ ต้นลำดวน โอ้มะฮอกกานีโอ้แบบผสมผสานนะครับ ปลูกหลาย สิบอย่างเลยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นต้นกันเกรานะครับ มีทั้งไม้แดงไม้อะไร แบบผสมผสาน เป็นการปลูกแบบ ผสมผสานนะครับ ไม้ป่านะครับ โอ้ได้ เป็นการปลูกแบบ ระยะ ทีนะครับ ดูว่าต้นไหนจะ เก่งกว่ากัน นะครับ ก็จะโตเร็วกว่า โอ้นี่น่าจะเป็นผักหวานหรือเปล่านะครับนี่ ใช่ใช่ผักหวานจะปลูก ไม้แดงนะครับนี่ ขึ้นแล้วโดยธรรมชาติเลย ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ น่าจะ ประมาณกี่ไร่ดี นี่ มีไม้ป่านะครับ จะเน้นไม้ป่าส่วนมากนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ ทำแบบผสมผสานมีนามี น่าจะปลูกมาได้2 ปีแล้วครับ จากที่เจ้าของนะครับ ท่านอยู่เมืองนอก นะครับ ก็ซึ่งที่ ผมได้มาขุดนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ส่วนแปลงตรงนี้นะครับทำมาก่อนได้2 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ มีต้นไม้หลายอย่างหลายชนิดนะครับ อย่างน้อยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งมากนะครับ ก็มาฟื้นให้มัน มีต้นไม้ซึ่ง ได้เขียวร่มรื่นนะครับ ก็ ใช้ประโยชน์ใช้งานนะครับ ในอนาคตได้อย่างเช่น เราไม่จำเป็นต้องว่าเอามาทำเฟอร์นิเจอร์อะไรนะครับ ก็จะเผาทงเผาถ่านก็จะ ได้เช่นกันนะครับ ก็ เป็นไม้ฟืนไม้อะไร โอ้นี่ ผัก โอ้เข้ามานี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มีผักหวาน เกือบทุกต้นเลยทีเดียวนะครับ ก็พาท่านผู้ชมได้มาชมเป็นอีกแบบอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการที่จะเอาไปปลูกไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องปลูกให้มัน ห่างหรือว่ามัน เห็นแล้วนะครับ ในจุดตรงนี้ก็อาจจะทำให้การปลูกนะครับ รอดูว่าต้นไหนเขาจะโตดีกว่ากันนั่นเองนะครับ ก็พาท่านผู้ชมได้มาชม นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ